皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょう。สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกันกับ Nisensei อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับไวยากรณ์วันนี้นะคะ ที่เซจะสอนเป็นเรื่องอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มเรียนคำศัพท์ใหม่กันก่อนนะคะ วันนี้จะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเบี้ยวขิ เบี้ยวขิ เคกะ เคกะ เบี้ยวขีนะคะ แปลว่าโรคภัยหรือการเจ็บป่วยนะคะ ส่วนเคกะก็คือบาดแผลหรือการได้รับการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ เราไปดูคำศัพท์ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คำแรกค่ะ เนซึ เนซึ เป็นไข้ สกิ คาเซ คาเซ เป็นหวัดค่ะ สกิ ฮากิเกะ ฮากิเกะ คลื่นไส้ สกิ ไทโช ไทโช สภาพร่างกาย สกิ 食欲食欲นะคะ ความอยากอาหาร สกิ เซคิ เซคิ ไอ สกิ คุชามิ คุชามิ จาม สกิ ฮานามิซึ ฮานามิซึ น้ำมูก สกิ อาเลรุกิ อาเลรุกิ โรคภูมิแพ้ สกิ เกริ เกริ ท้องเสีย ท้องร่วง สกิ เบนปิ เบนปิ ท้องผูก สกิ เคกะ เคกะ การบาดเจ็บ ค่ะ คำศัพท์หมวดต่อไปนะคะ เรียกว่าคันโจ คันโจ นะคะ คันโจ ภาษาไทยคือความรู้สึกนะคะ หรือคำศัพท์พื้นฐานที่เรารู้จักคือคำว่าคิโมจินั่นเองนะคะ เราไปดูหมวดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคันโจกันเลยดีกว่าค่ะ คำแรกค่ะ ซึไร ซึไร แปลว่าเจ็บปวดขมขื่น ไฮสกิ โอโดโรกุ โอโดโรกุ นะคะ แปลว่าตกใจประหลาดใจนะคะ สกิ บิคคุริซึรุ บิคคุริซึรุนะคะ แปลว่าตกใจเหมือนกันนะคะ ส่วนบิคคุริเนี่ยจะเป็นอาการที่เราแบบเห็นแล้วเราตกใจ แต่ว่าโอโดโรคุจะมีความรู้สึกแบบเห็นแล้วรู้สึกแบบพี่ตกใจ แต่มีความประหลาดใจที่อันนี้ทำไม Amazing จังเลยแบบนี้นะคะ ให้จาสกิ นามิดากาเดรุ นามิดากาเดรุ แปลว่าน้ำตาไหลค่ะ สกิ นายามุ นายามุ แปลว่ากลุ้มใจ ไฮสกิ คันโดซึรุ คันโดซึรุ แปลว่าประทับใจซาบซึ้ง ไฮ ค่ะเราวันนี้นะคะเราไปดูบะเมงของเซนเซกันเลยดีกว่าค่ะ บะเมงในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสถานการณ์ค่ะ สถานการณ์วันนี้จะเป็นอะไรเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อันแรก ฮ่าฮ่า เซโคเดคิมัสตะ ฮ่าฮ่าแปลว่าแม่ของเรานะคะ เซโคเดคิมัสตะนะคะ แปลว่าประสบความสำเร็จนะคะ はいじゃあ例文を見てください。母のおかげで成功できました。母のおかげで成功できましたนะคะ ประโยคนี้แปลว่าเป็นเพราะแม่จึงทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไวยากรณ์วันนี้ที่เซจะสอนนะคะ ก็คือการใช้โอคาเคเดะนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้เซนเซคิดว่าจะมีประโยชน์กับพวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ โอคาเคเดะนะคะ แปลว่าเป็นเพราะเนื่องจากจึงทำให้นะคะ จะเกิดผลที่ตามมาจะเกิดผลดีตลอดนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ เพราะว่าเรื่องนี้จึงทำให้ประสบผลที่ดีออกมาเป็นต้นนะคะ ดังนั้นโอคาเคเดะนะคะ จะแปลว่า เป็นเพราะใคร เป็นเพราะจุดๆๆ จึงทำให้เกิดผลที่ดีตามมานั่นเองค่ะ ใช้ในด้านบวกนะคะให้จะสกิโอคาเคเดะวิธีการใช้อันแรกเลยนะคะ ส่วนมากมักจะใช้แสดงความหมายเชิงบวกนะคะ ก็คือเพื่อแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ เช่นเซนเซโนคาเคเดะเป็นเพราะเซนเซเป็นเพราะคุณครู จิจิโนโอคาเคเดะเป็นเพราะคุณพ่อโทโมดาจิโนโอคาเคเดะเป็นเพราะเพื่อนแบบนี้เป็นต้นนะคะ วิธีการใช้ขอเริ่มตั้งแต่คำนามก่อนค่ะ คำนามจะเจอบ่อยมากดังนั้นเซจะยกนามมาเป็นหลักเลยนะคะ คำนามบวกโนโอคาเคเดะนะคะ ต้องมีคำช่วยโนนะ นามโนโอคาเคเดะตัวอย่างเช่นมินนาโนโอคาเคเดะนะคะ แปลว่าเป็นเพราะทุกคนจุดๆๆเป็นเพราะทุกคนจึงทำให้ฉันสามารถสอบผ่านแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้จะไปดูวิธีการใช้กัน อินเทอร์เน็ตนะคะให้อินเทอร์เน็ตโนโอคาเกเดะ แปลว่าเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตอืมเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตจึงทำให้เราได้สามารถศึกษาเรียนรู้ข้อมูลได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตึ๊บฮ่าฮ่าก็จะเป็นฮ่าฮ่าโนโอกาเกเดะเป็นเพราะแม่ สกิ อิชะ อิชะโนโอกาเกเดะ เป็นเพราะหมออืมเป็นเพราะคุณหมอรักษาเราจึงทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแบบนี้เป็นต้นนะคะ はいじゃあ日本人日本人のおかげでเป็นเพราะคนญี่ปุ่น เป็นเพราะคนญี่ปุ่นจึงทำให้เราสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เก่งขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้จ้าต่อมาโอคาเคเดะอ่ะกรณีที่วางไว้หลังคำกริยาและคำคุณศัพท์นะคะ จะอยู่ในรูปธรรมดาเป็นยังไงไปดูกันก่อน เริ่มจากคำคุณศัพท์อีกก่อนนะคะ คำคุณศัพท์อิก็คือไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็คือใส่โอคาเคเดะได้เลย例えば息子が賢いおかげで息子がおおもう一度息子が賢いおかげでนะคะข้อข้อนี้จะแปลว่าเป็นเพราะลูกเก่ง จึงทำให้พ่อแม่มีความสุขแบบนี้เป็นต้นนะคะ息子が賢い賢いแปลว่าอาตมากาอีนะคะ สมองดีหัวดีนั่นเองนะคะ ต่อมาอ่ะกรณีที่เป็นคำคุณศัพท์นะทำยังไงก็คือใส่นะนะคะ ใส่นะเข้าไปนะคะ เช่น彼女が綺麗なおかげで彼女が綺麗なおかげでเพราะเป็นเพราะมีแฟนสวยอะไรแบบนี้เป็นต้น จึงทำให้ตึ๊ดตึ๊ดเป็นต้นนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นคำคุณศัพท์นะก็คือใส่นะโอคาเคเดะนะคะ ต่อมา กรณีที่เป็นคำกริยาเขาบอกว่าให้ทำเป็นรูปธรรมดาหรือรูป plain form นั่นเอง เช่น โนมิมัสรูป plain form เป็นโนมุ โนมิมัสตะรูป plain form เป็นนนดะ โนมิมาเซนโนมาไนโนมิมาเซนเดชตะโนมานากัตตะนะคะ ตัวอย่างเช่นคุซึริโอนนดะโอกาเกเดะเป็นเพราะกินยาจึงทำให้หายป่วยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นคำกริยาจะยากที่สุดไม่ไม่เชิงว่ายากหรอกค่ะ เพราะว่ารูป plain form พวกเราก็ผันได้แล้วเนาะ ถ้าเป็นมัดเคก็ผันเป็นรูปพจนานุกรม ถ้าเป็นมัชตะก็ผันเป็นรูปตะเค ถ้าเป็นมาเซนก็ผันเป็นรูปไนเค ส่วนถ้าเป็นมาเซนเดชตะก็ผันเป็นรูปนาคัตตะนั่นเองค่ะให้อ่ะทีนี้เราลองมาแต่งประโยคกันดู เจเซให้คำว่านิฮอนจินโตฮานาชิมัสสังเกตว่าท้ายประโยคเป็นฮานาชิมัสเป็น verb verb เขาบอกว่าให้ผันเป็นรูป plain form ดังนั้นฮานาชิมัสรูป plain form ของมันก็คือรูปพจนานุกรมใช่ไหม ดังนั้นอีก็จะแต่งเป็นนิฮอนจินโตฮานาสึโอกาเกเดะเป็นเพราะพูดกับคนญี่ปุ่น จะทำให้เราเก่งภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ต่อมา一生懸命に勉強しましたอ่าลงท้ายด้วยมาสตะใช่ไหมคะมาสตะเป็นรูป plain form ก็คือต้องผันเป็นรูปตะเคนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็น一生懸命に勉強したおかげで一生懸命に勉強したおかげでนะคะ เป็นเพราะตั้งใจเรียนจึงสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้แบบนี้เป็นต้นนะคะให้次友達が電話をくれました友達が電話をくれましたくれましたก็คือรูปตะเคนะคะ ก็จะเป็น友達が電話がくれたおかげおかげで友達が電話がくれたおかげでนะคะ แปลว่าเป็นเพราะได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน จึงทำให้เรามีกำลังใจที่ดีแบบนี้เป็นต้นนะคะให้ ทีนี้นะคะเมื่อกี้เซนเซฝึกวิธีการผันให้พวกเราไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเราลองมาฝึกแต่งประโยคนะคะ โดยการใช้โอคาเคเดะนะคะ อ่ะเราลองมาดูกันเลยนะคะ คำแรกที่เซให้คำว่าคำว่าโดรามาโดรามา歴史に詳しくなりました。ドラマ歴史に詳しくなりましたนะคะอ่ะฝั่งที่อยู่ซ้ายมือของเซนเซนะคะ ก็คือโดราม่าเนี่ยเป็นเหตุหรือเป็นเหตุที่ทำให้สิ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ เพราะสิ่งนี้จึงทำให้เกิดสิ่งที่อยู่ด้านหลังก็คือเพราะโดราม่านี่แหละค่ะทำให้เป็นด้านหลังแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราลองมาแต่งประโยคกันโดยใช้โอคาเคเดะดูก่อนโดราม่าเป็นคำนาม การที่เราจะใช้โอคาเคเดะกับคำนามก็คือใช้โนะถูกต้องไหมคะอ่ะไปดูกันเลยนะ ให้ドラマのおかげで歴史に詳しくなりました。ドラマのおかげで歴史に詳しくなりましたนะคะให้เป็นเพราะละครจึงทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างละเอียดนะคะ ดังนั้นโดราม่านี่แหละค่ะเป็นเหตุที่เราทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะいいですかはい次。彼女僕は毎日幸せですอ่า彼女ดูก่อน彼女เป็นคำนามนั่นเองนะคะ เวลาที่เราแต่งนะคะก็คือเอา彼女ขึ้นมาก็เป็น彼女のおかげで僕は毎日幸せです。彼女のおかげで僕は毎日幸せですนะบางคนเจเซยังไม่เฉลยความหมายเลยนะคะว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ประโยคนี้แปลว่าเป็นเพราะแฟนทำให้เรามีความสุขทุกๆวันใช่ไหมอืม彼女のถ้าเป็นผู้ผู้หญิงจะพูดก็จะเป็น彼氏彼氏のおかげで僕私は毎日幸せですนะคะอืมพวกเราจะบอกว่าเซนเซโนโอกาเกเดะ私たちは毎日幸せですก็ได้นะคะ เป็นเพราะเซจึงทำให้พวกเรามีความสุขทุกวันแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้จาสกิ友達กับคำว่า私は彼氏と出会うことができました。友達私は彼氏と出会うことができましたนะคะอืมประโยคนี้ถ้าจะแต่งจะแต่งว่า友達のおかげで私は彼氏と出会うことができましたคันจิตัวนี้อ่านว่า出会う出会うนะคะ出会うนะคะ ประโยคนี้แปลว่า เป็นเพราะเพื่อนทำให้ฉันได้พบกับแฟนนะคะ เป็นเพราะเพื่อนจึงทำให้ฉันได้พบเจอกับแฟนคนนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะอืมいいですかมีไหมใครที่เกิดขึ้นในกรณีนี้อ่ะต่อมามาทีนี้มาฝึกเรียนชูสองเรียนชูที่หนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเป็นคำนาม แต่เรียนชูที่สองจะมีคำคุณศัพท์อีนะ แล้วก็พวก verb อย่างนี้เข้ามานอกเหนือจากนามเนาะ แต่ส่วนมากที่เซเห็นก็จะเป็นคำนาม คำนามคือใช้ง่ายนะคะ อืม ต่อมา 日本人と話します。日本人と話します。日本語が上手になりました。日本語が上手になりました。ตรึมอ่ะทีนี้ก็เมื่อกี้เราก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมรูปพจนานุเอ้ยรูปเอ่อเขาเรียกว่าคำกริยาเนาะดังนั้นประโยคนี้ก็จะแต่งว่า日本人と話すおかげで日本語が上手になりました。日本人と話すおかげで日本語が上手になりましたนะคะเป็นเพราะคุยกับคนญี่ปุ่นเลยทำให้เก่งภาษาญี่ปุ่นขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะทุกคน คือถ้าเรามีโอกาสได้คุยกับคนญี่ปุ่นเยอะๆ หรือเราได้ฝึกกับคนญี่ปุ่นเยอะๆนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในการพูดภาษาญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้เราพยายามพูดนะคะ เพราะว่าพูดยังไงเขาก็เหมือนเข้าใจเรา เหมือนให้กำลังใจเราในการพูดนะคะ ดังนั้นนะคะ พวกเราก็ ลองฝึกพูดกับคนญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนญี่ปุ่นให้ฝึกพูดนะคะ ถ้าเรามีโอกาสจริงๆ โอกาสเข้ามาอย่าปล่อยให้หลุดมือ เราต้องฝึกพูดนะคะ ถ้าเราจะเก่งได้เขาบอกว่าเราต้องพูดกับเจ้าของภาษานะคะ พูดกับเซนเซก็ได้นะ แต่ส่วนมากพวกเราไม่ค่อยพูดกับเซนเซเนาะ อ่ะ ต่อมา ให้一生懸命勉強しました。いい会社で仕事でもう一度いい会社で仕事できましたนะคะ อ่ะถ้าเราจะแต่งประโยคนี้โดยใช้โอคาเคเดนะคะ ประโยคนี้ก็จะแต่งว่า一生懸命勉強したおかげでいい会社で仕事できました。一生懸命勉強したおかげでいい会社で仕事できましたนะคะ ประโยคนี้ แปลว่าเป็นเพราะตั้งใจเรียนทำให้ได้ทำงานในบริษัทที่ดีๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นทุกคนก็ต้องตั้งใจเรียนเนาะเพื่อที่จะให้เรามีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ一生懸命勉強したおかげでいい会社で仕事できましたนะคะความพยายามจะไม่สูญเปล่านะคะให้ตึงต่อมา薬を飲みました。すっかり元気になりました。薬を飲みました。すっかり元気になりましたนะคะ ถ้าเราจะแต่งประโยคนี้ก็จะเป็น薬を飲んだおかげですっかり元気になりました。薬を飲んだおかげですっかり元気になりましたนะคะ แปลว่าเป็นเพราะกินยาเลยทำให้แข็งแรงหายป่วยนั่นเองค่ะ เป็นเพราะเรากินยานะคะはいじゃあ次英語が話せます。世界中の人と友達になれました。โอ้อันนี้ดี英語が話せます。世界中の人と友達になれましたนะคะให้จะ 英語が話せるおかげで世界中の人と友達になれました。英語が話せるおかげで世界中の人と友達になれました。意味はเป็นเพราะพูดภาษาอังกฤษได้จึงทำให้เรามีเพื่อนทั่วโลก เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลเนาะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรถ้าเราฝึกพูดบ่อยๆเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ให้เซนเซหวังว่าสิ่งที่เซนเซสอนพวกเราไปวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้นะคะคำว่าโอคาเคเดะลองไปใช้ดูกรณีที่มีใครมาทำอะไรให้เราแล้วมันเกิดผลดีกับตัวเรานะคะ เช่นเพื่อนคนนี้ทำให้เรามีความสุขเราก็บอกว่าโทโมดาจิโนโอกาเกเดะเราไม่ต้องแต่งมาเป็นทั้งประโยคก็ได้ เช่นเราบอกว่าเออเออเมื่อวานเนี่ยฉันสอบวิชานี้ผ่านนะ เนี่ยเป็นเพราะเธอติวให้เลย เราก็บอกว่าเออあなたのおかげでแบบนี้แค่นี้นะคะ เป็นเพราะเธอเลยนะคะ แค่พูดว่าเออนันนี่นันนี่โนโอกาเกเดะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งที่คนนี้ทำนะส่งผลดีกับเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นลองนำไปใช้ดูนะคะ เซนเซหวังว่าไวยากรณ์นี้จะมีประโยชน์กับพวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ 勉強頑張ってくださいบ๊ายบาย。